สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ เอาละครับวันนี้นะครับเรามีรถเด็ดๆ มาให้คุณลูกค้าได้ชมอีกคันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรถที่เดือนพฤศจิกายนเนี่ยเรามีโปรโมชั่นพิเศษให้ด้วย เป็นรถเก๋งที่ขายดีที่สุดใน Exclusive Motor ครับ Toyota Camry นะเรามาดู Toyota Camry คันนี้นะ สวยงามมาก เป็นรถปี 2017 นะครับ Camry โฉมนี้เรียกว่าเป็นโฉมสุดท้ายนะครับ ก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น All New Camry ซึ่งรถรุ่นนี้เนี่ยตอนนี้ลูกค้าหามากเลย เพราะเป็นรถที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้วนะด้วยราคาเนี่ยจากป้ายแดงราคาพอเทียบลงมาแล้วเนี่ยตอนนี้ประหยัดไป 50%เลย รถสวยด้วยสภาพดี แล้วคันนี้เนี่ยเป็นรถที่พร้อมใช้เลยนะครับ เป็นรถมือเดียว เจ้าของเดียวดูแลรักษาดีนะ เข้าศูนย์หมดเลยนะครับ แล้วก็ได้สีเนี่ยสีพิเศษ สีเทาเข้ม สีตัวนี้สีเทาเข้มนี่หายากนะครับไฮบริดตัวนี้นะ รถไฮบริดเนี่ยตอนนี้ที่ว่าลูกค้าหาเยอะเพราะว่า Camry 2.5 ไฮบริดตัวนี้เนี่ยจะบอกเลยว่าประหยัดน้ำมันมากๆ ทนมาก ราคาขายต่อตอนนี้ก็ดีมากเลย วันนี้เรามาดูกันนะรถ Camry Hybrid 2.5 Hybrid ปี 2017 คันนี้นะครับมีอะไรดีกันเรามาดูกันหน้าตาแน่นอน Camry เนี่ยเป็นเรือธงของโตโยต้าแล้ว หน้าตาเขาจะหรูหราแบบนี้เลยนะครับ ไฟหน้าตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าพอเป็นโฉมปี 2017 เนี่ย option เขาดีกว่านะเขาได้ไฟหน้า projector headlight แบบ 2 ดวงเลยนะครับ Daytime Running Light มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงด้านนี้จะเป็นไฟเลี้ยวนะ เป็นไฟเลี้ยวเรียบร้อยแล้วไฟตัดหมอกนี่ก็จะมีตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะครับ กระจังหน้าเนี่ยตัวนี้เป็นตัว minor change เรียบร้อยแล้วกระจังหน้าเขาจะสวยมากนะครับ เป็นโครเมียมทั้งแถบเลยนะครับ เล่นสลับกับสีเทาเข้ม ดูลงตัวดูสวยงาม แล้วก็มีโลโก้ Camry Hybrid นี่สีฟ้าๆแบบนี้ขนาดใหญ่ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นช่องดักลมนะครับขนาดใหญ่เลยเล่นลวดลายกราฟิกสวย อันนี้ดูแล้วดูดีนะ คือดูแล้วเนี่ยรุ่นนี้จะออกเป็นแนวภูมิฐานเป็นรถหรูเลยแหละครับนะดูดีมากมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ด้วยนะ ตัวนี้ครบถ้วนนะครับเรื่องความปลอดภัย ด้านข้างตัวที่บ่งบอกเป็นไฮบริดคือตัวนี้ครับโลโก้ไฮบริดนะนอกจากด้านหน้าจะเห็นโลโก้สีฟ้าแล้วด้านข้างก็จะมีโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นล้อแม็ก17 นิ้วนะครับเป็นลายที่ว่าเปิดตัวตั้งแต่ปี 2015 นะครับแต่ตัวนี้พอเป็นปี 2017 เนี่ยเขามีการ minor change final minor change รอบสุดท้ายจะออกเป็นโทนแนวซาตินนะโครมซาตินสวยงามนะครับแล้วยางตัวนี้ได้ยาง Inasave นะครับตัวนี้ปีใหม่ด้วยปี 21 เลยใช้กันยาวๆเลยนะครับคุ้มค่า ตัวถังก็จะสวยงามนะมีเล่นด้วยกรอบกระจกนี่จะเป็นโครเมียมหมดเลยดูหรูหรามากนะครับแล้วก็ไล่มาถึงด้านท้ายเนี่ยไฟท้ายจะเป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะครับไฮบริดสังเกตง่ายๆนี่ไฟท้ายจะเป็นลมด้วยสีฟ้านะด้านบนเนี่ยเขาจะเป็นไฟใสลมด้วยสีฟ้าบ่งบอกความเป็นไฮบริดนะครับแล้วไฟด้านล่างนี่เป็น LED เต็มระบบเลยนะสวยงามมีโลโก้ไฮบริดแบบนี้นะครับที่สำคัญนะตัวนี้มาพร้อมกับกล้องถอยให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับด้านหลังเนี่ยกันชนหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์ให้อีก 4 ตำแหน่งครบถ้วนเลยนะดูดีนะครับดูดีมากนะรถสวยงามเลย ดูออกแนวหรูหราด้วยซ้ำนะครับด้านในแน่นอน Camry Hybrid รถเรือธงของ Toyota มาพร้อมกับกุญแจแบบ Smart Key แบบนี้ครับเป็น Keyless Entry นะแค่พกกุญแจก็เปิดประตูได้เรียบร้อยนะ อันนี้ดีมาก จุดขายของคันนี้แน่นอนหนีไม่พ้นเรื่องของเบาะนะครับ เพราะเนื่องจากเป็นตัว Final Minor Change เลย ตัวนี้จะได้เบาะโทนสีน้ำตาลแบบใหม่เลยนะครับ สวยมาก เนี่ยดูดิ ตอนนี้ลูกค้าหาแต่เบาะโทนสีน้ำตาลเข้มนะ อันนี้เป็นตัวเดียวแล้วนะครับ เพราะปกติแล้วเนี่ยปี 2015 ถึงปี 2017 ยังได้เบาะโทนข้างในสีครีมอยู่ แต่ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลตัดกับสีดำสวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน เบาะของ Camry คันนี้นะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางนะครับ มีตัวดันหลังให้ด้วย ประโยชน์ใช้สอยดีจริงๆนะครับ เบาะนั่งเนี่ยเต็มเลยนะครับ นี่ผมขออนุญาตสตาร์ทก่อนเลยนะ เนี่ยรถไฮบริดจะเป็นแบบนี้ สตาร์ทแล้วจะเงียบกริบเลยนะครับ ตัวนี้วิ่งอยู่ 100,000 กับอีก 3,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับสำหรับรถปี 2017 ก็ตีไปว่าประมาณรถ 5 ปีแล้วนะครับ 5 ปีวิ่งอยู่แสนโลปีละ 20,000 โลครับ วิ่งน้อยมาก อันนี้ผมบอกให้ก่อนเลยนะ วิ่งน้อยจริงๆ 20,000 โลแล้วรถใช้มือเดียวนะประวัติเข้าศูนย์ตลอดดีมากเลยนะครับ ต้องบอกว่าครบถ้วนเลย ตัวนี้ที่นอกเหนือจากเบาะที่เป็นโทนสีน้ำตาลเข้มเดี๋ยวแล้วนะฮะ ตัวนี้ stitching เนี่ยที่คอนโซลเนี่ยพอเป็นตัว minor change เนี่ยรอบสุดท้ายเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็น stitching สีน้ำตาลให้ล้อกับเบาะด้วย อันนี้ดูดีมากนะครับ ภายในหรูหราแน่นอนตามสไตล์ Camry นะครับ ขออนุญาต present เลยแล้วกันนะ นี่เห็นไหมตัวเนี้ยลายไม้เขาเปลี่ยนเป็นลายไม้ออกแนว carbon wood นะ อันนี้ดูดีเลยนะครับ คือถ้าเป็นก่อนหน้านี้จะเป็นลายไม้แบบสีลายไม้ธรรมดาสีน้ำตาลเข้ม อันนี้มี texture เป็น carbon wood ด้วยนะ มีลายแบบคาร์บอนด้วย อันนี้สวยแดชบอร์ดสวยงามนะ ใช้วัสดุที่ค่อนข้างดีเลยนะพลาสติกค่อนข้างดีนี่ลิ้นชักขนาดใหญ่โตมโหฬารเลยใหญ่มากนะครับลิ้นชักหน้านะครับคอนโซลหน้าเนี่ยเขาใช้วัสดุนิ่มเนี่ยมี stitching สีน้ำตาลสวยงามนะครับพวงมาลัยเป็นอีกจุดหนึ่งที่เขาเปลี่ยนนะเขาใช้พวงมาลัยที่เปลี่ยนจาก 4 ก้านเป็น 3 ก้าน ตัวนี้จะดูสปอร์ตขึ้นนะครับแล้วก็เล่นด้วยลายไม้แนว carbon wood ด้วยสวยงามจริงๆนะครับคอนโซลหน้าอันนี้ตัวนี้เป็นตัว 2.5 Hybrid Navigator แน่นอนมาพร้อมกับระบบนำทาง อันนี้ระบบนำทางของโรงงานมาให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะสามารถเล่นเครื่องเสียงเป็นแบบ AM FM ทั่วไปได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะ แล้วก็มีที่เล่น CD ยังมีให้อยู่นะครับ อันนี้ดูดีมากนะ วัสดุที่ใช้ก็ค่อนข้างดีนะครับ มี knob ที่เป็นแบบสีเงินด้วย ดูดีมากนะดูหรูหราเลยนะครับ ระบบนำทางตัวนี้นะครับ เป็นระบบนำทางจากโรงงานตั้งแต่ปี 2017 นะ เพราะฉะนั้นไอตัวอัปเดตเนี่ยเขาอาจจะต้องไปอัปเดตที่โชว์รูมโตโยต้าได้นะครับ อันนี้ไม่มีปัญหานะไปสามารถไปอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ได้ แต่ว่าโดยรวมถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ กราฟิกก็ดีนะ แล้วก็ที่สำคัญพอเป็นกล้องถอยนี่ให้ดูเลย กล้องถอยชัดเจนนะ เส้นกะระยะให้ด้วย ชัดเจนนะครับ ดูดีนะครับ จอเนี่ยประมาณสัก 7 นิ้ว 7.5 นิ้วดีกว่านะ 7.5 นิ้ว 8 นิ้วเนี่ย แล้วเครื่องเสียงตัวนี้ไม่ใช่เครื่องเสียงธรรมดานะจ๊ะ ตัวนี้ใช้เครื่องเสียงของ JBL ทั้งคันเลย อันนี้เนี่ยสุดยอดเลยนะ ตัวใหม่ไม่มีมาให้แบบนี้นะ ตัวใหม่ต้องรุ่นพรีเมียมเท่านั้น แต่ตัวนี้เนี่ยมี JBL มาให้ด้วยเรียบร้อย ครบถ้วนนะครับ ตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับ แบบ Dual Zone อันนี้เป็น Dual Zone นะ แยกอิสระ 2 ข้างนี่2ข้างแยกอิสระซ้ายขวานะครับ แล้วมีระบบนี่ nanoe ให้ด้วยกรองอากาศให้เรียบร้อยเลย ตัวใหม่ออปชันไม่เยอะขนาดนี้นะ นี่ผมบอกให้รุ่นนี้คนถึงหาเยอะไง เพราะออปชันเข้ามาจัดเต็มจริงๆ ทั้งเครื่องเสียง ทั้งเครื่องกรองอากาศ แล้วที่สำคัญที่เจ๋งที่สุดก็คือตรงนี้ครับหนีไม่พ้น มีพัดลมที่เบาะอันนี้รุ่นใหม่ไม่มีมาให้นะ ถ้าเป็น Navigator ต้องเป็นพรีเมียม ตัวนี้เป็นตัว Navigator มีมาให้เลยนะครับ เป่าลมแอร์ที่เบาะหน้าซ้ายขวา มีมาให้เรียบร้อย เจ๋งมาก option เยอะกว่าตัวใหม่แน่นอนนะครับ มีม่านไฟฟ้าอยู่ให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์ตัวนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT ECVT นะครับของ Toyota มีโหมดการขับขี่ให้แบบ Eco Mode ให้ด้วยนะ ประหยัดน้ำมันได้อีก แล้วก็มี EV Mode ที่ใช้เฉพาะไฟฟ้าได้ด้วยนะครับ ด้านล่างลงมาเนี่ย texture เขาสวยนะลายไม้นะครับ แล้วก็เป็นที่นี่เก็บงานได้ดีนะ เรียบร้อยนะ มีช่องเสียบ USB มีช่องเสียบ AUX ให้ มี power outlet ให้ อันนี้ดีนะ นอกจากจะปิดเรียบร้อยแล้วเนี่ยยังปิดฝาได้ด้วย อันนี้ดูดีนะครับไฮโซเลย ที่วางแก้วน้ำก็เปิดปิดนี่ อันนี้ดูดีนะครับ เป็นที่วางแก้วน้ำแบบสามารถเปิดปิดได้นะ อันนี้เก็บของได้ด้วยนะครับ เกียร์เมื่อกี้ผมอธิบายละ มีถุงเกียร์เรียบร้อยนะ สวยงาม เป็นเกียร์ eCVT นะครับ ด้านหลังลงมาเนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างความแตกต่างให้เห็นสำหรับรถยุคนั้นนะเขามี wireless charger มาให้เรียบร้อยเลย คิดดูดิ รถยุคนั้นนะมี wireless charger ให้เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ดีมากนะครับ ที่เท้าแขนเป็นโทนสีเดียวกับเบาะนะ สีน้ำตาลเข้มสวยงามนะครับ มันออกเป็นน้ำตาลอิฐอะสวยงามนะ แล้วด้านในเนี่ยก็จะเป็นที่เก็บของขนาดใหญ่นะ อันนี้ก็สามารถเลื่อนได้ด้วยแน่เวลาเราขับรถทางไกลก็เลื่อนออกมาพิงได้ อันนี้ดีนะครับ ครบถ้วนเลย เมื่อกี้พวงมาลัยที่ผมบอกนะพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านรุ่นใหม่ตัวนี้นะสวยงามนะครับ เป็น multifunction เรียบร้อยนะครับ หุ้มหนังเรียบร้อยมีลายไม้ด้วย แล้วก็เป็น multifunction ด้วยนะครับ ด้านซ้ายของ multifunction นะครับใช้ควบคุมเรื่องเครื่องเสียงของจอวิทยุจอนี้นะครับ ส่วนด้านขวาเนี่ยเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุมจอ multi display ที่อยู่ตรงกลางตรงนี้นะประมาณ 4.5 นิ้วนะ เป็น information display ที่ใช้โชว์ข้อมูลต่างๆ เยอะแยะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำมันระยะทางคงเหลือนะ แล้วก็อัตราการเฉลี่ยการกินน้ำมันมีให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับจะบอกว่ามีเข็มทิศมาให้ด้วย อันนี้ดีดีมากๆเลย อันเนี้ยจะเป็นฟังก์ชันที่ใช้ควบคุมจอ 4.5 นิ้วตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ก็ยังมีมาให้นะอยู่ตรงนี้นะครับ แน่นอนว่า Cruise Control คันนี้ตัวท็อปมีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตรงคอพวงมาลัยมีเป็น Cruise Control มาให้ อันนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างจัดเต็มนะครับ ผมเรียกว่ามีมาให้เยอะเลย แล้วก็ออปชันเรื่องความปลอดภัยแน่นอน Camry ไม่แพ้ใครนะครับ ด้านขวามือนะครับของพวงมาลัยเนี่ยจะมีปุ่มที่ใช้ควบคุมอุปกรณ์ safety ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Blind Spot Monitoring Parking Sensor Traction Control มีมาให้เรียบร้อยเลย อันนี้จัดเต็มจริงๆครับ ถือว่าครบถ้วนนะ เดี๋ยวผมไปดูด้านหลังดีกว่า ด้านหน้าเนี่ยว่านั่งสบายแล้วนะ Camry ด้านหลังสบายสุดๆ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ด้านหลังนะครับสบายมากแล้วก็ด้วย Camry รุ่นนี้ผมบอกให้เลยว่ามัน Camry ที่หรูมากนะครับเนี่ยผมเข้ามาเนี่ยที่นั่งเบาะเขาดีจริงอะนั่งโคตรสบายเลยเต็มนะรับต้นขาดีไหล่ก็สบายเนี่ยนั่งหลับได้เลยนะครับแล้วที่ผมชอบคือตรงนี้รุ่นใหม่ไม่มีให้แล้วนะเนี่ยตัวนี้จริงๆอะรถหรูมันควรมีมันดูแบบโอ้โหเป็นรถแบบเรียกเจ้านายจริงๆอะนะมีที่จับคอยเนี่ยคอยช่วยกันดึงกันยกตัวของคนนั่งด้วยอันนี้ดีนะนั่งสบายจริงนะครับแล้วก็โทนการตกแต่งเนี่ยอบอุ่นนะเป็นสีโทนส้มอิฐเนี่ยตัวเบาะเนี่ยจะมีกระเป๋ามาให้นะครับอย่างละข้างนะครับครบถ้วนช่องแอร์หลังแน่นอนรถหรูต้องมีมาให้ช่องแอร์หลังเรียบร้อยเลยนะฮะอันนี้สะดวกสบายที่สำคัญนะครับรถคันนี้เนี่ยจะบอกเลยว่ามันสร้าง private zone ได้จริงๆเพราะว่าตรงนี้นะครับนี่มีม่านให้เรียบร้อยนะสำหรับคนนั่งหลังรวมถึง ม่านไฟฟ้านะครับด้านหลังเนี่ยก็มีมาให้เรียบร้อยนะครับสามารถกดปุ่มม่านไฟฟ้าสร้าง private zone แบบส่วนตัวได้เลยแบบนี้นะครับเท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณลูกค้าเนี่ยคิดว่ามันรถเจ้านายจริงๆมันก็ต้องนั่งมุมนี้เนี่ยนะ flat floor นะแทบจะแฟลตเลยนะสบายเนี่ยนั่งได้3คนจริงๆนะครับใหญ่โตตัวนี้เบาะที่นั่งด้านนี้สามารถปรับไฟฟ้าจากคนทั้งหนังได้เลยนะครับเนี่ย สร้างพื้นที่ นี่ผมให้ดูเลยนะครับเนี่ย ปรับให้สุดจะได้แบบนี้เลย เนี่ยดูดิพื้นที่ใหญ่โตมากเลยอ่ะนี่นั่งสบายจริงๆนะครับสบายจริงนะสุดๆนะแล้วก็มีม่านอะไรให้เรียบร้อยรวมถึงเวลาเดินทางไกลเนี่ยเราก็สามารถพับที่เท้าแขนตัวนี้ลงมาอันนี้ดีนะมีที่เท้าแขนแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อีก2ตำแหน่งอันนี้ดูดีมากนะครับอันนี้จะบอกว่าตรงนี้ผมชอบมากกว่าตัวใหม่เพราะตัวใหม่นี่ใช้พลาสติกแบบก้องแก๊งมากเลยอันนี้เขามีเคลือบด้วยลายไม้แบบ carbon wood สวยงามนะดูดีเลยดูไฮโซมากแม้กระทั่งช่องแอร์ก็เคลือบด้วยลายไม้ผมว่าความพิถีพิถันผมก็ยังยกให้ Camry ตัวนี้ดีกว่า Camry รุ่นใหม่นะดูถ้าคนเน้นเรื่อง option และความหรูหรานะเดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ห้องเก็บสัมภาระกันนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายอาจจะเป็นจุดด้อยจุดเดียวนะครับของ Camry รุ่นนี้นะครับเพราะเนื่องจากตัวนี้เป็น Camry Hybrid นี่จะให้ดูนะครับห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยในรุ่นนี้เนี่ยเขายังมีการเก็บแบตเตอรี่อยู่ที่ด้านหลังของเบาะคนนั่งหลังเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะทำให้พื้นที่ด้านท้ายการเก็บสัมภาระเนี่ยเล็กลงไปเมื่อเปรียบเทียบกับ Camry ตัวเครื่องเบนซิน 2.0G นะพื้นที่จะเล็กกว่าอันนี้จะเป็นจุดด้อยจุดเดียวผมบอกตรงเลยแต่โดยรวมเนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้แล้วก็นี่ข้างล่างเนี่ยขนาดพื้นที่ใช้สอยน้อยลงนะเขาก็ยังไม่วายให้ยางอะไหล่แบบ full size มาให้เรียบร้อยเลยอันนี้ดีมากนะครับตัวนี้เนี่ยโครงสร้างสวยมากนะผมจะบอกก่อนเลยเนี่ยซีลเซลนี่เดิมหมดนะสภาพสวยจริงเดิมหมดเลยนะครับ รถสวยมากเจ้าของใช้รักษาใครหา Camry อยู่คันนี้ไม่น่าพลาดจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กันเครื่องยนต์รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องยนต์ที่สุดยอดมากนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดที่พัฒนามาเป็น generation ที่ 2 แล้วนะครับ ใช้เครื่องยนต์ 2,500 ซีซีนะ เป็นแบบ Atkinson Cycle นะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ตัวนี้เนี่ยให้แรงม้าสูงถึง 205 แรงม้าเลยนะ ติ๋มๆเงียบๆแบบนี้เนี่ย 205 แรงม้าเลยนะ อัตราเร่งทันใจแน่นอนนะครับ รวมถึงถ้าจะประหยัดน้ำมัน ต้องบอกเลยว่าโคตรประหยัด ใครหารถประหยัดน้ำมัน และเป็นรถ D segment ใหญ่ๆแบบนี้นะ Camry เนี่ยตัวเลือกที่ดีที่สุดเลย เพราะความทนทาน ความคุ้มค่า และความน่าเชื่อถือของระบบไฮบริดโตต้ามาที่ 1 แน่นอนนะครับ รวมถึงการประหยัดน้ำมันเนี่ยผมบอกให้เลยเต็มถังเนี่ยคันนี้วิ่งได้เกือบ 800 โลเลย คือเรียกว่าคุณขับไปเลย ผมเอาไปใช้แล้วขับยาวเลย ไม่ต้องเติมน้ำมันเลยไปกลับยังเหลือน้ำมันอีกตั้งครึ่งถังไปพัทยาเงี้ยสบายๆเลยโคตรคุ้มนะครับกินน้ำมันน้อยมากนะเรียกว่าเติมน้ำมันทีเดียวลืมปั๊มน้ำมันไปเลย แล้วโครงสร้างคันนี้สวยจริงๆนะผมจะบอกก่อนเลยนะนี่น็อตเดิมนะครับซีลเดิมหมดเลยนะครับรถสวยนะครับโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นเบ้าโช้คนะครับเดิมหมดนะครับรอย spot รอย arc รอยเดิมหมดเลยนะครับรถสวยมากนะครับอันเนี้ยคนที่กำลังจะหารถใหญ่รถหรูราคาดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูราคากันเนี่ยคันนี้ไม่ควรพลาดอย่างยิ่งเลยเพราะว่าราคาเนี่ยโคตรคุ้มนะครับออกห้างเนี่ย 1,659,000 บาทเลยนะก็คือเกือบ1.7 ล้านอ่ะรถคันนี้นะครับแล้วนี่ไม่เยอะนะถือว่ารถประมาณ5ปี ได้ตัว Minor Change รอบสุดท้ายแล้วสวยงามแบบนี้สภาพแบบนี้วิ่งอยู่แสนเดียวก็คือวิ่งเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งประมาณ 20,000 โลน้อยมากนะครับแล้ววันนี้ราคาจาก1,659,000เหลือเท่าไหร่มาดูกันนะครับนี่ครับจุดขายเหลืออยู่แค่ 849,000 บาทเท่านั้นเองนะครับเฮ้ยแสดงว่าลดไปแล้ว 50% เลยนะหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยราคาเนี่ยหายไปแล้ว 800,000 กว่าบาทคุณลูกค้าหารถแบบนี้สภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับจะบอกก่อนเลยนะ option เต็มกว่าตัวใหม่อีกได้เบาะส้มที่ตอนนี้คนกำลังหาอยู่เนี่ยหาเยอะที่สุดคือเบาะส้มตัวนี้แหละพวงมาลัย3ก้านเบาะส้มตัวนี้รีบมาเอาเลยนะ 849,000 บาทรับประกันการันตีถูกสุดในตลาดอยากจะหาแคมรี่เบาะส้มมาหาตัวนี้เลยนะครับสีก็สวยด้วยและที่สำคัญนะครับคุณลูกค้าที่กำลังจะหารถแคมรี่นะในเดือนพฤศจิกายนนี้นะยังเหลืออีกไม่กี่วันแต่ผมยังให้โปรนี้อยู่นะครับผมมีโปรโมชั่นพิเศษขับฟรี 90 วันให้คุณลูกค้าด้วยคือผ่อนอีกทีปีหน้าเลยใครอยากจะหารุ่นนี้แน่นอนฟรีดาวน์ขับฟรี 90 วันผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับรีบเข้ามาจับจองคันนี้นะครับเชื่อเลยว่าอยู่ไม่นานนะครับรถสวยๆมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับฝากคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อช่องทางฝ่ายขายผมมีช่องทางฝ่ายขายด้านล่างให้พร้อมกับ QR code ให้เรียบร้อยนะครับฝากติดตามรถสวยๆที่จะเข้ามาที่ Exclusive Motor ของเราทุกวันนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ